ส่วนใครนะคะที่เข้ามาและอาจจะยังงงๆนะคะว่าและ ETF นี่คืออะไรมันแตกต่างจากการลงทุนในหุ้นหรือว่ากองทุนรวมอย่างไรเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ ETF เนี่ยเป็นการนำข้อดีของหุ้นแล้วก็กองทุนรวมมาใส่ไว้ในที่เดียวกันนะคะข้อดีของหุ้นคืออะไรข้อดีของหุ้นก็คือการซื้อขายแบบ real time ค่ะเราเห็นราคาเลยนะคะว่าเราจะเคาะซื้อขายราคาเท่าไหร่แล้วก็เราไม่จำเป็นต้องรอสิ้นวันถึงจะรู้ว่าเราได้ที่ราคาไหนเหมือนกับกองทุนรวมดังนั้นเขาก็เลยเอาข้อดีของหุ้นที่ซื้อขายได้เรียลไทม์เนี่ยมาใส่ไว้ใน ETF ด้วยส่วนฝั่งของกองทุนรวมนะคะข้อดีก็คือการกระจายการลงทุนค่ะเราใส่เงินก้อนหนึ่งไปเราไม่ได้ได้หุ้นแค่ตัวเดียวนะคะแต่เราได้หุ้นทั้งตะกร้าเลยอย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะถ้าเราซื้อหุ้น1ตัวหุ้น Apple เราก็จะได้แค่หุ้น Apple 1ตัวเท่านั้นนะคะแต่ถ้าย้อนกลับไปเราไปซื้อกองทุนรวม1กองทุนค่ะเราจะไม่ได้แค่หุ้น Apple นะคะเราจะได้ทั้ง Apple Microsoft Alphabet Nvidia นะคะหรือว่าหุ้นอื่นๆมากมายที่อยู่ในกองทุนรวมตามนโยบายการลงทุนเขาก็เลยเอาข้อดีเนี่ยแหละค่ะในการกระจายการลงทุนของกองทุนรวมเนี่ยมาใส่ไว้ใน ETF ด้วยดังนั้น ETF นะคะสรุปความง่ายๆก็คือเหมือนกองทุนรวมเลยค่ะก็คือลงเงินไป1แต่ได้สินทรัพย์มามากมายหลักร้อยหลักพันเลยแต่ซื้อขายได้เรียลไทม์เหมือนกับหุ้นนั่นเองนะคะนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำไมต่างชาติเขาถึงนิยมลงทุนใน ETF แล้วก็บ้านเราเองก็นิยมลงทุนใน ETF ด้วยเช่นกันในช่วง 2-3 ปีให้หลังค่ะทีนี้มาดูจุดเด่นของ ETF บ้างนะคะจริงๆมีหลายข้อทีเดียวค่ะข้อแรกเลยก็คือซื้อขายง่ายเพราะอย่างที่บอกไว้นะคะว่าข้อดีของ ETF ก็คือเขาซื้อขายได้เรียลไทม์แบบหุ้นเลยซื้อขายในราคาเท่าไหร่ก็รู้ด้วยนะคะตลาดเป็นอย่างไรขึ้นลงมากน้อยแค่ไหนเราก็บริหารจัดการด้านของราคาได้ด้วยข้อดีที่2ค่ะก็คือการกระจายความเสี่ยงนะคะเพราะว่าเขานำข้อดีของกองทุนรวมที่จ่ายเงินไป1ได้หุ้นมาทั้งตะกร้าเนี่ยใส่เข้ามาด้วยก็เลยทำให้เวลาเราลงทุนใน ETF เนี่ยไม่ต้องกังวลใจถ้าบริษัทใดบริษัทหนึ่งเนี่ยเกิดเหตุมีปัญหาหรือมีวิกฤตกับบริษัทนั้นขึ้นเนี่ยก็จะไม่ได้กระทบกับพอร์ตโดยรวมหรือว่า ETF ตัวนั้นเนื่องจากว่าเขามีการกระจายกันไปในสัดส่วนที่แตกต่างกันไปนะคะข้อดีที่3ก็คือต้นทุนต่ำค่ะถามว่าต่ำแค่ไหนพูดง่ายนะคะว่าถ้าเราลงทุนใน ETF เนี่ยนะคะอย่างเช่นตัว S&P 500 เนี่ยเราจะเสียค่าธรรมเนียมน้อยมากไม่ถึง 1% เลยนะคะแค่ประมาณ 0.5.6.7 แล้วแต่ว่าเป็น ETF ตัวไหนซึ่งถ้าเทียบแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะมีค่าธรรมเนียมที่ต่ำกว่าเมื่อเราไปซื้อผ่านกองทุนรวมเพราะว่ากองทุนรวมเองเขาก็จะมีต้นทุนบางอย่างเกิดขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะทำให้ค่าธรรมเนียมนั้นไม่ได้มีแค่ management fee หรือว่าค่าธรรมเนียมในการบริหารจัดการเท่านั้นที่เพิ่มเข้ามาแต่ว่าอาจจะมีค่าธรรมเนียมขาเข้าขาออกที่เราเรียกว่า front end หรือว่า back end fee เพิ่มขึ้นมาด้วยก็เลยดูเหมือนว่าถ้าเราซื้อกองทุนรวมเนี่ยอาจจะต้องจ่ายต้นทุนที่สูงกว่าการลงทุนใน ETF นั่นเอง แต่ก็แลกมานะคะด้วย benefit หรือว่าผลประโยชน์บางอย่างค่ะ ถ้าใครลงทุนในกองทุนรวมเนี่ยบางครั้งเนี่ยทางบลจ.เขาก็จะจัดงานสัมมนาจัดอีเวนต์หรือไม่ก็มี benefit หรือว่าเป็นตัวโปรโมชั่นต่างๆให้กับเราด้วย ต่างกับการซื้อ ETF นะคะที่เราอาจจะไม่ได้สิทธิ์เหล่านั้นเป็นต้นค่ะ ข้อดีที่ 4 ของ ETF ก็คือความโปร่งใสนะคะเพราะว่า ETF แต่ละตัวเนี่ยเราสามารถไปดูได้หมดเลยนะคะว่าเขาลงทุนในหุ้นไหนสัดส่วนเท่าไหร่มากน้อยแค่ไหนนะคะซึ่งพอเปิดมาแบบนี้ก็ทำให้ผู้ลงทุนสบายใจนะคะใส่เงินไปแล้วเราก็รู้ว่าแต่ละตัวที่เราใส่เงินเข้าไปนั้นเรามีโอกาสทำกำไรหรือว่ามีความเสี่ยงหรือแม้แต่จะเติบโตไปกับ ETF ตัวนั้นได้อย่างไรบ้างค่ะส่วนข้อดีสุดท้ายนะคะของ ETF ก็คือช่วยให้เราเนี่ยเข้าถึงตลาดต่างประเทศได้ง่ายขึ้น เพราะโดยปกติเนี่ยนะคะเราจะลงทุนเนี่ยเราต้องรอบลจ.เขาไปนำ ETF ต่างประเทศเข้ามาในบ้านเรา แล้วก็มาทำการแพ็กเกจจิ้งใหม่นะคะหรือว่าบริหารจัดการแล้วก็ขายให้กับนักลงทุนไทย ซึ่งสิ่งเหล่านั้นก็อาจจะทำให้นักลงทุนไทยหลายคนเนี่ยอยากจะลงทุน ETF บางตัวบางกลุ่ม หรือว่าบางอุตสาหกรรม แล้วบลจ.ไม่ได้เอาเข้ามาก็เท่ากับเราขาดโอกาสในการลงทุน แต่พอเราสามารถลงทุน ETF นั้นๆได้โดยตรงจากตลาดต่างประเทศเลยเนี่ยก็ทำให้เราเพิ่มโอกาสมากขึ้นนะคะ ยิ่งในวันนี้ข้อมูลข่าวสารก็เข้ามาอย่างทั่วถึง แล้วก็มีการเข้ามาส่งผลต่อราคาของสินทรัพย์ที่เราลงทุนรวดเร็วมากเท่าไหร่ การที่เราไปจับโอกาสในต่างประเทศได้เร็วนั้น ก็เท่ากับว่าเราก็ไม่พลาดโอกาสเหล่านั้นด้วยนั่นเองค่ะแต่เหรียญมี2ด้านเสมอนะคะ เราคุยกันตลอดค่ะ มีข้อดีก็มีข้อควรระวังด้วยเหมือนกัน การลงทุนใน ETF ต่างประเทศส่วนหนึ่งเลยนะคะ ที่เราต้องจำไว้ก็คือเรื่องของความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ เนื่องจากว่าโดยปกติเนี่ยถ้าเราลงทุนหุ้นต่างประเทศผ่านกองทุนรวมหรือว่าบลจ.นั้นๆเนี่ยเขาจะบริหารจัดการอัตราแลกเปลี่ยนให้กับเรา ซึ่งก็แล้วแต่นะคะว่าเขาจะป้องกันความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน หรือบางกองทุนรวมก็อาจจะไม่ป้องกันความเสี่ยงเลย แต่ว่าถ้าเราลงทุน ETF โดยตรงด้วยตัวเองนะคะ ความเสี่ยงเหล่านั้นจะกลับมาที่ผู้ลงทุน 100% ค่ะ ไม่มีใครบริหารจัดการความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนให้กับเราเลยนะคะยกตัวอย่างง่ายๆ สมมติในวันนี้ค่าเงินบาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐเนี่ยอยู่ที่ 37 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ถ้าเราซื้อ ETF 1 ดอลลาร์เราจ่าย 37 บาทถูกต้องไหมคะ ถ้าราคาเนี่ยขยับขึ้นไปประมาณสัก 10% นั่นแปลว่าจาก 1 ดอลลาร์เป็น 1.10 ดอลลาร์สหรัฐ เราคิดว่าเราได้กำไร 10% อันนี้คือหลังจากหักค่าธรรมเนียมเรียบร้อยแล้วเนาะ เรา convert กลับมาเป็นเงินบาทค่ะ แต่บังเอิญในจังหวะนั้นนะคะ ถ้าค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยกลับอ่อนค่าลงนะคะ นั่นแปลว่าเราก็จะกลับมาเป็นเงินบาทได้ น้อยลงคือไม่ได้ 37 บาท 70 สตางค์แน่นอนนะคะเราจะได้น้อยลงจากที่ควรจะได้ในกรณีที่อัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปดังนั้นส่วนกำไรที่เราได้เนี่ยเราจะไม่สามารถคิดแบบตรงไปตรงมาจากตัวกำไรได้ 100% ค่ะเราต้องใส่ปัจจัยอัตราแลกเปลี่ยนเข้าไปด้วยเพราะว่าอัตราแลกเปลี่ยนนั่นเองนะคะอาจจะทำให้กำไรที่เราได้นั้นกลายเป็นศูนย์หรือเผลอๆติดลบได้ด้วยเหมือนกันนะคะถ้าไม่เป็นไปอย่างที่เราตั้งใจเอาไว้เห็นไหมคะว่าความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนก็เป็นสิ่งที่ใครหลายคนอาจจะมองข้ามไปเวลาลงทุนต่างประเทศโดยตรงเราอย่าลืมใส่สมการนี้เข้าไปด้วยนะคะ จับมือทำให้ลงทุนเป็น New Gen Investor